นายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนเปิดเผยความคืบหน้าคดีจับเรือน้ำมันเถื่อนของกลางว่า ตามที่นายอำนาจเจตเจริญรักอัยการสูงสุดได้มีการแต่งตั้งให้เข้าร่วมการสอบสวนคดีนี้พร้อมพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอส เพื่อพิจารณาหาว่าคดีนี้เนี่ยถือเป็นคดีนอกราชอาณาจักรหรือไม่ เบื้องต้นเนี่ยนะครับมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรพร้อมขอความเห็นจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งก็เรียกว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ จากนี้จะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่มีการจับกลุ่มว่าเกิดขึ้นในเขตน่านน้ำสากลหรือว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือไม่ ถ้าหากตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุ อยู่ในพื้นที่น่านน้ำสากล อันนี้ก็จะถือว่าอยู่นอกเหนืออำนาจการจับกุมของทางการไทยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ ส่วนจะเป็นประโยชน์หรือว่าให้คุณกับผู้ต้องหาหรือไม่ก็ต้องอ้างอิงไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและยึดข้อกฎหมายเป็นหลักครับ ทั้งนี้หลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็จะนำข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับเข้าประชุมร่วมกับตำรวจปอสในวันอังคารที่เก้ากรกฎาคมนี้ ส่วน เจ้าของเรือขณะนี้ปรากฏเพียงชื่อว่าเล็ก ขณะที่ผู้ต้องหาที่เป็นลูกเรือทั้ง ยี่สิบแปด คนตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมขยายผลหาหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่เป็นเจ้าของเรือตัวจริงต่อไปครับ